รีวิวคลาสใหม่ หนึ่งพัน เพชรคลาสหกดาวอีเวนต์คริสต์มาสทั้ง
กับ
สาม รอบ บอกตรงๆว่ายังทำไม่ถึง มันน้อยไปอ่ะ ทุกอย่างการละเล่นอะไรมันยังน้อยไปกิจกรรมอีเวนต์อีเวนต์รอบที่ หนึ่ง รอบที่ สอง เราไม่ต้องคิดนะ เรามาคิดรอบที่ สามรอบที่
สาม
สาม มันมีอะไรไฟไปติดต้นคริสต์มาสทั้ง
เอา
สิบสอง ต้น แล้วก็จะเปิดบ้านซานต้าตัวปลอม แล้วเราก็บุกเข้าไปเพื่อไปจัดการซานต้าตัวปลอม แล้วก็จะมีของขวัญไหลมาตามสายพานเรื่อยๆ มันน้อยไปอ่ะ ถ้าไปเทียบกับฮาโลวีน ฮาโลวีนกินขาดเลย ฮาโลวีนยังมีเขาวงกตยังมีฟักทอง ยังมีที่แลกเทียนแลกของขวัญ ส่วนตัวพี่คิดว่ามันยังยังทำมาไม่ถึงเท่าไหร่แล้วยังไม่ค่อยมีอะไรที่น่าว้าวน่าตื่นเต้นแค่บุกไปจัดการซานต้าตัวปลอมมันก็มันง่ายเกินแล้วมันก็ดูไม่ค่อยมีอะไรฮาโลวีนเขาวงกตก็ยังมีหีบให้เปิดมีเคียวให้เล่นมีของต่างๆที่เราเอามาเล่นได้ ส่วนตัวใครคิดยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับส่วนคลาสใหม่ หนึ่งพัน เพชรบอกตรงไม่คุ้มใครที่กำลังลังเลหรือว่ามีเพชรจำกัดหรือว่ายังมีแผนว่าจะเอาเพชรไปใช้อย่างอื่นนะครับพี่แนะนำว่าอย่าเพิ่งซื้อคือถ้าเทียบความจำเป็นที่เราต้องเล่นเด็กบุก
ช่วย
stronghold ไซบอร์กกินขาดครับคือเรามีป้อมปืนตั้งจริงแต่ป้อมปืนเราองศายิงมันแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาระยะสายตาแค่นั้นเองส่วนตัวพี่พี่คิดว่า หนึ่งพัน เพชรยังไม่สมกับ หก ดาวเท่าไหร่เป็นคลาสแรกที่เป็น หก ดาวแต่รู้สึกว่ายังไม่คุ้มไซบอร์กก็ยังคือเป็นที่หนึ่งยังเป็นที่หนึ่งใน map นี้ยังเป็น number one number god อยู่เหมือนเดิมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดใจไว้ด้วย